ครับสวัสดีครับวันนี้ก็คลิปนี้มาพบกันอีกแล้วครับ นายตัวดี The Family วันนี้คลิปนี้เรา จะมาพาไปชมสละสุมาลีของจันทบุรีนะครับ เพื่อนๆที่ได้ชมคลิปนี้แล้วมีความสนใจจะสั่งซื้อกับทาง ทางเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามีบริการส่งออนไลน์แต่สละนี้มันไม่ไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะครับมันก็จะมีเป็นช่วงเป็นฤดูกาลยังไงก็สอบถามกันมาก่อนได้นะครับ
แปดสิบ เออไม่ต้องบอกราคา
มันก็ราคาจะถูกจะแพงก็ขึ้นอยู่กับ สภาพตลาดณณฤดูกาลของตอนนั้นนะครับ นี้การันตีได้ว่าออกจากสวนใหม่ๆสดๆนะครับไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้พอดีผมไปไปเอามาจากที่สวนเป็นเป็นสวนของเพื่อนภรรยานะครับก็อยู่ใกล้ๆกันก็ช่วยเขาโปรโมทนิดนึงก็เป็นการค้าขายออนไลน์โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้ก็เป็น ออเดอร์ที่มีเข้ามานะครับ สุมาลีของจันทบุรีครับนี่ใหม่ๆสดๆนะครับ การันตีได้ครับในความนี่ความสดเพิ่งจะตัดมานะครับนี่ เห็นไหมครับ อันนี้ดู ปริมาณ หนึ่งหนึ่งพวงนะครับหรือว่าเรียกว่าหนึ่งกระปุกดีกว่าครับหนึ่งกระปุกก็ ดูน้ำหนักแล้วครับ โอ้ชัดเจน
เนี่ยดูเดี๋ยว
อันนี้เราส่งออนไลน์ได้นะครับ
เนี่ย ตรงกิโล
อันนี้ กิโลเรา อ่าปุ๊บ นี่ครับ
เมื่อกี้มันเดินหน้ามานิดนึงแล้วก็โลนึงก็ช่างเกินมานิดนึง
อ๋อ ใช่ ดู ความหนาแน่นของสินค้า
ตีนอะไรของมึง
มีเอฟเฟกต์เข้ามานะครับเอฟเฟกต์อยากจะเข้ากล้องนะครับนี่ครับ เอฟเฟกต์เข้ากล้องเรา
อ่ะ
นี่ครับ
นั่งลง
ถ้าเพื่อนๆสนใจ สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับนี่ การันตีความสดความใหม่แล้วก็ความหวานนะครับนี่
อันนี้หนึ่งโล
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ
ขึ้นมา
เพราะว่า
แล้วก็มีลูกค้าสั่งสองโล
ตอนนี้มีนี่เป็นออเดอร์ทั้งนั้นเลยนะครับออเดอร์เข้ามา
อืมได้ยัง
นี่เราก็ทำการขนส่งแต่เพื่อนๆคนไหนที่มีความสนใจ เอ่อเราส่งทั่วประเทศแล้วครับ เพราะว่าเราส่งเคอรี่กับ เจ เอ็น ที นะครับ
เอาอันนี้แถมค่ะ
อ่าเพราะว่าที่นี่ก็เราใกล้ขนส่งเคอรี่ เจ เอ็น ที ก็ได้นะไปรษณีย์ก็ได้ครับ อันนี้ ลองลองแกะเนื้อให้ดูสักอันหนึ่งอันดูอันนี้แกะเนื้อหน่อย นี่เราเราแกะเนื้อให้ดูนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไง
เขาแกะกันแบบนี้นะคะ
นี่ นี่ครับภรรยาแกะให้ดูเลยครับ
สละต้องแกะตรงนี้นะคะ
ชื่อสละแต่ไม่ยอมสละครับ
เนี่ยมันจะหมุน
อ๋อนี่ครับนี่เทคนิคการแกะนะครับคือเราจะแกะทางด้านด้านท้ายนะครับแล้วก็หมุนเปลือกออกง่ายๆ พอแกะมาก็นี่ครับความสวยงามโอ้ย โอ้ฝีมือครับนี่ครับดูแกะออกมาเปลือกเป็นไงครับโอ้
กิน
นี่ ภรรยาก็รับประทานไปครับ นี่ยังอยู่ชุดนอนเลยมานี้ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับชุดนอนไม่ยอมนอนครับ
นอนทั้งวันค่ะ
อืม ความหวานเต็มสิบเลยครับ
อันนี้แถมนะคะ
อืมแล้วครับ
ดูเนี่ย
แม่ค้าใจดีแถมด้วยครับ โอ้ย อันนี้ก็จะมีอยู่ สามกระปุก สามพวง หรือว่าสามช่อก็ได้มันก็
สามกระปุกเขาเรียกสามกระปุก
นี่ก็สองโลเลยครับ
คนที่ไหนเนี่ย
คนทุกที่อ่ะ อืม
ใส่ให้เขาเลย
ครับตอนนี้แม่ค้าก็เริ่มแพ็คแล้วครับ อันนี้เป็นของเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆครับเราก็เอาไปส่งถึงบ้านได้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่พื้นที่ห่างไกลครับอย่างทางเหนือ เชียงใหม่เชียงรายอะไรเงี้ยเราก็ส่งนะครับเพราะว่าเราส่งเคอรี่ ทางเพื่อนๆทางกรุงเทพที่สนใจก็สั่งมาได้ อันนี้
แถมไปอีก
การันตีความสดออกจากสวนไม่ต้อง
แถมไปอีก
คือตัดออกจากสวนมาแล้วก็ทำการส่งให้เลยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ตอนนี้ราคาท้องตลาดสุมาลีก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แต่เราขายไม่ถึงหรอกครับ มันก็
ไม่ต้องบอก
จะ จะถูกจะแพงเนี่ยมันก็ต้องโทรมาถามโทรมาสอบถามมาก่อนได้ inbox เข้ามาถามก็ได้นะครับ
แต่ไม่ถึงร้อยแน่นอนค่ะ
เพราะว่า ราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับนั้นจะถูกจะเท่าไหร่นั้นต้องต้องดูอีกทีว่ามันฤดูกาลอะไร
อีกเจ้าหนึ่งเอาโลนึงอะ
อ่านี่ครับมีเมื่อกี้ไปสองกิโลหนึ่งเจ้าอีกเจ้าเจ้านี้ก็เป็นหนึ่งกิโลครับแล้วก็
ยังไม่ถึง
หนึ่งกิโลอันนี้หนึ่งกิโลโลโล โอ้ยต้องทำกันนี่อันนี้โลหนึ่งอันนี้
เออโลนึงพอดีเลยนะนะ
อันนี้โลงเลยครับ
ลองชั่งก่อน
เนี่ย ปั๊บมันปะ ได้พอดีแหละ
เมื่อกี้กิโลเกินหน้ามันนิดนึงเราต้องใส่ไปอีก
ก็ใส่ไปอีกหน่อยก็ได้ ครับ โอเคครับนี่ก็เป็นการขายสละออนไลน์ครับ เราก็ช่วยเพื่อนๆที่เป็นชาวสวนด้วยกันเนื่องจากภาวะโควิดตรงนี้ เอ่อคนชาวสวนนี่ก็อยากจะขายนะครับผู้บริโภคก็อยากจะซื้อ แต่ทำยังไงจะให้ผู้ซื้อกับผู้ขายเจอกันโดยตรงไม่ต้องผ่านพ่อค้ากลาง ผมกับภรรยาก็เลยเกิดไอเดียจะช่วยเพื่อนๆช่วยเพื่อนที่เป็นชาวสวน
แต่ต้องระวังระวังนะคะพ่อค้าดักยิงหัวนะคะ
อันนี้อย่าไปอย่าไปบอกใครนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพ่อค้าวงกลางมันไส้มันเอาขี้มาเฟี้ยงที่บ้านนะครับ ว่าราคาท้องตลาดขายราคาสูงราคาแพงอยู่แต่นี่เราเราขายไม่เยอะหรอก
ที่เหลือกินค่ะ
อันนี้วันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้ก็ ผมไปซื้อมา ห้าสิบบาท แต่ จะถูกจะแพงกว่านี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับราคาท้องตลาดแล้วเพื่อนๆซื้อเนี่ย เพื่อนๆต้องคิดค่าส่งเอาเองนะครับผมไม่ไม่บริการส่งไม่ฟรีนะครับ ครับ
เจ้า
คลิปนี้ก็นี่ครับสละ
น้องหู
เห็นชัดๆเลยนะครับนี่สละ
เจ้าไอ้เจ้าน้องหู
สุมาลีนะครับเนี่ย
เจ้าไอ้เจ้าน้องหู
เพื่อนๆสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับก็ถ้าเป็นเฟซก็ชื่อไผ่ลู่ลมนะครับเออ ถ้าช่อง YouTube ก็ นายตัวดี The Family แฟนเพจก็นายตัวดี The Family นะครับก็ สอบถามเข้ามาได้อันนี้ ราคาณวันนี้เนี่ยผมซื้อมาก็อย่างที่ได้ยินนะครับจริงๆแล้วผมไม่อยากจะบอกราคาเพราะว่ามัน มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเพราะว่าเดี๋ยวพ่อค้าคนกลางมันรู้มันจะเอาขี้มาเฟี้ยงบ้านนะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อก็จะซื้อสนใจซื้อก็สอบถามเข้ามาก่อนเพราะว่าราคาเนี่ยมันมันไม่ได้ตายตัวมันมีขึ้นมีลง นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับนี่ครับ ฝากด้วยนะครับนะก็ช่วยๆชาวสวน นะครับ นายตัวดี The Family และครอบครัวก็ Goodbye ครับ ขอบคุณมากครับผม